ในวงการอุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้านั้น มีการแบ่งกลุ่มตามประเภทของการผลิตออกเป็น สาม แบบด้วยกันคือ อุตสาหกรรมต้นน้ำ คืออุตสาหกรรมเหล็กถลุงและเหล็กพรุน เป็นกระบวนการเริ่มต้นของอุตสาหกรรมเหล็กที่มีความสำคัญอย่างมากต่ออุตสาหกรรมต่อเนื่อง ปัจจุบันในประเทศไทยยังไม่มีการจัดตั้งโรงงานผลิตเหล็กต้นน้ำ จึงทำให้อุตสาหกรรมเหล็กในประเทศเริ่มต้นพัฒนาจากปลายน้ำเพื่อทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ อุตสาหกรรมกลางน้ำเป็นการนำผลิตภัณฑ์จากการผลิตเหล็กชั้นต้น มาหลอมเพื่อปรับปรุงคุณสมบัติและส่วนผสมทางเคมีให้เป็นเหล็กกล้า รวมถึงการหล่อเหล็กกล้าให้เป็นผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูป อุตสาหกรรมปลายน้ำเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็กกึ่งสำเร็จรูปด้วยกระบวนการต่างๆ ซึ่งจะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบทางการผลิตในอุตสาหกรรมต่อเนื่องในลำดับต่อไป เช่น อุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมยานยนต์ อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น
ประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะเป็น net importer ของผลิตภัณฑ์เหล็กนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากสินค้าที่ทำจากเหล็กแล้วเนี่ยเรากลายเป็น net exporter ก็เหมือนกับว่าเราเอา สินค้าเหล่านี้กลับมาแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็ส่งออกนะครับ ซึ่งการส่งออกของของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่า มีมากกว่าในประเทศทุกๆประเทศในภูมิภาคอาเซียน
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยใน AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ อุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้านั้นถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมพื้นฐานที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศค่ะ เนื่องจากมีความเชื่อมโยงไปถึงอุตสาหกรรมอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก และจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศที่มีการเติบโตขึ้น ทั้งจากภาคการก่อสร้างรวมทั้งอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆ ก็ส่งผลให้แนวโน้มความต้องการใช้เหล็กในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นค่ะ การก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้นจะส่งผลอย่างไรต่ออุตสาหกรรมเหล็ก รวมทั้งข้อจำกัดที่เราไม่มีโรงงานผลิตเหล็กต้นน้ำ จะถือเป็นข้อจำกัดในโอกาสทางการค้าของไทยหรือไม่ เรื่องนี้เราจะได้พูดคุยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ เอ อี ซี กันก่อน กับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศในช่วง เอ อี ซี อัปเดตค่ะ
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมโดยการจัดตั้งศูนย์บริการข้อมูลประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้นนะคะหรือที่เราเรียกว่า AEC Information Center ถือได้ว่าเป็นการทำงานในมิติใหม่ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศซึ่งเน้นแผนการดำเนินการในส่วนของปลายน้ำที่จะให้ข้อมูลแล้วก็คำปรึกษาในเรื่องของการทำการค้าในเรื่องของการลงทุนของผู้ประกอบการไทยหรือผู้สนใจที่จะเข้าไปใช้โอกาสในประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ในการที่จะบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆนะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรองรับกับการเปิดเสรีของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะมาถึงค่ะ สำหรับบริการของศูนย์บริการข้อมูลประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะเราจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือเป็นบริการข้อมูลและคำปรึกษานะคะศูนย์ของเราเนี่ยก็จะมีข้อมูลในเรื่องของกฎระเบียบของการเปิดเสรีทางการค้าการลงทุนของประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศนะคะนอกจากนี้เรายังมีสถิตินะคะการค้าระหว่างประเทศของไทยสถิติ การค้าระหว่างประเทศของประเทศทั่วโลกนะคะนอกจากนี้ก็ยังมี ในเรื่องของงานวิจัยนะคะซึ่งจะ รวบรวมมาจากหน่วยงานต่างๆเป็นข้อมูลให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้วิเคราะห์ว่าจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนที่สองเนี่ยศูนย์บริการข้อมูลประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ยังมีกิจกรรม ที่จะให้ ความรู้นะคะในเรื่องของการอบรมสัมมนานะคะกับสมาชิกของศูนย์เรานะคะซึ่งสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกของศูนย์เราได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะช่องทางในการสมัครเป็นเครือข่ายสมาชิกของเราเนี่ยนะคะก็มีทั้งทางเว็บไซต์นะคะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ที เอ็น ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลที่สายด่วนของเราได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 นะคะนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะ เข้าติดตามผลการดำเนินการหรือว่าบริการของศูนย์ได้จากทาง Twitter แล้วก็ Facebook ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศด้วยนะคะอาจจะส่งอีเมลนะคะ มาที่ศูนย์ในเรื่องของการสอบถามข้อมูลต่างๆก็เป็นไปได้นะคะที่ info at d t n dot go dot th นะคะ แล้วก็ในส่วนที่สามซึ่งเป็นบริการที่สำคัญมากเลยก็เราพยายามที่จะทำหน้าที่เป็น one stop service นะคะบริการในเรื่องของการค้าการลงทุนให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้สนใจนะคะโดยที่เราจะเชื่อมโยงนะคะ กับหน่วยงานอื่นๆที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงการคลัง บี โอ ไอ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือแม้กระทั่งกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะเราจะ เป็นผู้ประสานงานให้กับท่านนะคะหากว่ามีปัญหาในการทำธุรกิจนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการการค้าการลงทุนนะคะก็จะมีการร่วมมือกันทำงานในการให้ข้อมูลนะคะกับผู้สนใจค่ะ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราเห็นอะไรใน เอส เอ็ม อี ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
ผสานที่สุดแห่งเทคโนโลยีกับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
อุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้าถือเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญและน่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากก่อให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องตามมาอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ เฟอร์นิเจอร์ บรรจุภัณฑ์ เครื่องจักรกล รวมทั้งอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ซึ่งมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีที่ผ่านมาเราจะเห็นนะคะว่ามีการก่อสร้างสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย เพื่อรองรับกระแสการขยายตัวของเศรษฐกิจจากกระแส เอ อี ซี ทำให้อุตสาหกรรมการก่อสร้างมีความคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ
อาเซียนนะครับหลังจากที่เปิดเรื่อง เอ อี ซี แล้วเนี่ย เป็นโอกาส นะครับเพราะว่า ประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าล้านคน การเติบโตของรายได้ของประชากรเนี่ยก็จะทำให้มีการบริโภคเหล็กมากขึ้นนะครับทุกคนต้องการที่จะซื้อบ้านซื้อรถนะครับต้องการมีสิ่งอำนวยความสะดวก นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ความต้องการใช้เหล็กโดยเฉพาะเหล็กที่เป็นพวกชั้นคุณภาพพิเศษเนี่ยก็จะขยายตัวขึ้น ผู้ผลิตเหล็กในประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีจุดแข็งอยู่หลายด้านนะครับเพราะว่าสเกลเราใหญ่กว่าเขานะครับแล้วก็เราในแง่ของความต้องการของลูกค้าเนี่ย ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเรียนรู้มาไกลกว่าเขาก็น่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้แต่ถ้าเผื่อมีการกีดกันทางการค้านะครับเราก็จะเข้าไปได้ลำบาก
ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับธนาคารคันบาวซ่า ธนาคารเอกชนอันดับหนึ่งของประเทศเมียนมาแถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ของการบริการโอนเงินไปประเทศเมียนมาผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์เพิ่มความสะดวกให้ชาวเมียนมาที่ทำงานในประเทศไทยได้โอนเงินกลับประเทศได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ปลายทางจะได้รับเงินภายในหนึ่งวันทำการ รองรับความต้องการของลูกค้าชาวเมียนมาที่ทำงานในประเทศไทยกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน
บริการนี้ก็เป็นบริการที่เราคิดขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนงานชาวพม่าที่ทำงานในเมืองไทยนะฮะซึ่งก็จากเดิมที่การโอนเงินเนี่ยต้องผ่านระบบโพยก๊วน หรือว่าถ้าจะมาที่ธนาคารก็บางทีก็พบอุปสรรคเรื่องปัญหา เรื่องภาษาแล้วก็เอกสารต่างๆนะครับ เราก็เลยคิดหาวิธีที่ง่ายที่สุดที่กับให้กับพี่น้องชาวเมียนมาที่นี่ โดยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีคนงานชาวพม่าถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคนนะครับ แล้วก็มีบัญชีกับธนาคารเราเนี่ยถึง สี่หมื่น คนนะครับ บอกเอ๊ะถ้าง่ายที่สุดก็คือเขามี เอ ที เอ็ม อยู่แล้ว ถ้า เอ ที เอ็ม นั้นเนี่ยสามารถโอนเงินไปพม่าได้ด้วย แล้วก็ในภาษาที่เขารู้จักด้วย มันก็ทำให้การโอนเงินนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายไปเลยนะครับ อันนี้เป็นที่มาที่เราคิดบริการนี้ โดยประกอบกับเรามี partner ที่แข็งแรงอย่าง เค บี แซด ซึ่งเป็นธนาคารเอกชนอันดับหนึ่งของพม่านะครับ มีสาขาถึง หนึ่งร้อยเจ็ด แห่งนะครับ เราก็มาโคนว่ามาร่วมมือกันเพื่อให้พี่น้องชาวพม่าที่เมืองไทยเนี่ยสามารถโอนเงินได้ง่ายได้ ซึ่งในยุคของ เอ อี ซี เนี่ยก็ต้องบอกว่าการค้าธุรกรรมระหว่างประเทศเรากับประเทศในอาเซียนด้วยกันเนี่ยเยอะมากขึ้น อีกหน่อยคนงานแต่ละที่เขาจะทำที่เดียวกันหมด โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ pilot ที่เราลองดูก่อนนะครับ ในประเทศอื่นๆเนี่ยก็อยู่ในระหว่างพิจารณานะครับ ถ้าโปรเจกต์นี้เราได้เรียนรู้อะไรยังไงปุ๊บเราก็พิจารณาที่จะดูสำหรับประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ก็อยู่ในในแผนที่ต้องทดลองดูครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอะโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราเห็นอะไรใน เอส เอ็ม อี ที่ไทยพาณิชย์เราเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเท เราเห็นคลื่นลูกใหม่ที่มีพลัง ผลักดันธุรกิจให้เติบโต จากฝันสู่ความสำเร็จกล้าคิดก็กล้าให้ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ครั้งแรกไม่มีขอบเขต
รองเท้าคู่นั้นนะเซลหกสิบเปอร์เซ็นต์พันกว่าบาทเอง แต่ฉันว่าต้องรีบไปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามมินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราชเก้ามงคล
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าอุตสาหกรรมเหล็กเป็นอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องตามมาอีกมากมายค่ะ ความต้องการเหล็กในตลาดนั้นเกิดขึ้นจากปัจจัยใด ปัจจัยเสี่ยงของอุตสาหกรรมเหล็กในตลาดอาเซียนจะมีอะไรบ้าง รวมทั้งเรามีโอกาสความได้เปรียบเสียเปรียบมากน้อยเพียงใด วันนี้คุณวิกรมวัชรคุปต์ผู้อำนวยการสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าแห่งประเทศไทย จะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ในช่วง เอ อี ซี Guru ค่ะ
ก็ปัจจุบันเนี่ยต้องเข้าใจนิดหนึ่งอุตสาหกรรมนี้มันเป็นอุตสาหกรรมผลิตวัสดุพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นมัน มีผู้ใช้ที่เอาเหล็กไป ใช้งานต่อเนื่องเนี่ยมากมายนะครับทั้งก่อสร้างทั้งเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าแม้กระทั่ง บรรจุภัณฑ์นะครับที่เราส่งพวกอาหารต่างๆไปไปขายในต่างประเทศเพียงแต่ว่าในเคสของอุตสาหกรรมเหล็กในประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีอุตสาหกรรมต้นน้ำภายในประเทศนะครับในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่กลางน้ำปลายน้ำเป็นส่วนใหญ่ ก็คือมีการเอา เหล็กกึ่งสำเร็จรูปมาแปรรูปในประเทศนะครับแล้วก็มาต่อยอดหรือว่าเอาพวกเศษเหล็กนะครับเอามา รีไซเคิลนะครับแล้วก็ผลิตเป็นสินค้าใหม่ ในประเทศภูมิภาคอาเซียนเองอุตสาหกรรมเหล็กก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่อาจจะต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าบางประเทศที่เขามีการพัฒนาเศรษฐกิจได้ดีอย่างในมาเลเซียใน อินโดนีเซียที่มันเริ่มจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะมีอุตสาหกรรมต้นน้ำอยู่บ้างนะครับมีโรงถลุงอยู่แต่ว่าก็ไม่ใหญ่มากนักนะครับ ทีนี้ไอ้การไม่มีต้นน้ำไม่มีต้นน้ำเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรกับตัวลักษณะโครงสร้างอุตสาหกรรมเนี่ย ก็เรียนว่าถ้าเป็นสินค้าที่เป็น ต้องการจะผลิตสินค้าคุณภาพสูงๆต้องการจะตอบโจทย์ความต้องการในอุตสาหกรรมรถยนต์อะไรพวกนี้ ผู้ผลิตในประเทศก็ยังจะมีข้อจำกัดในเรื่องการผลิตสินค้าเหล่านี้เพราะว่าเราไม่มี ต้นน้ำในประเทศนะครับ วัตถุดิบการ supply สินค้านะครับที่จะเป็นสินค้าคุณภาพสูงเนี่ยก็ยังต้องพึ่งพาการนำเข้า แล้วก็เป็นการนำเข้าจากประเทศนอนอาเซียนด้วยเพราะว่าในอาเซียนเองก็ยังไม่ค่อยมีใครมีความสามารถแบบนี้ณปัจจุบันนะครับ ก็ก็มันก็มีการพูดคุยกันว่าในอนาคตอาจจะมีการลงทุนอุตสาหกรรมต้นน้ำจริงๆเขาก็มามองในประเทศไทยนะครับมองในอินโดนีเซียในเวียดนามอะไรเหล่านี้แต่ว่า ในเคสของประเทศไทยมันก็ยังเป็นเรื่องที่ติดค้างกันยาวนานเพราะว่านโยบายประเทศก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะทำอย่างไรก็ทำให้พวกผู้ผลิตรายใหญ่ๆของโลกอย่างของญี่ปุ่นอะไรพวกนี้หรือเกาหลีเนี่ยนะครับ ก็มองไปที่ประเทศข้างเคียงของเราเช่นอย่างของอินโดนีเซีย เช่นในเวียดนามอะไรอย่างนี้เป็นต้นแม้กระทั่งมีการพูดคุยเรื่องของพม่านะครับเหมือนกันนะครับ มีการเปิดการค้าเสรีเนี่ยนะครับจริงๆเราก็ไม่ใช่พูดถึงเฉพาะในอาเซียนอย่างเดียวเรามีการเจรจากับทางญี่ปุ่นทางเกาหลีอะไรพวกนี้นะครับถ้ามองในแง่ของ ผู้ที่เป็น user เองเนี่ยนะครับก็ ก็อาจจะได้ประโยชน์ในเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะว่าสามารถจะนำเข้าพวกสินค้าคุณภาพสูงจากต่างประเทศได้ง่ายขึ้น แต่แน่นอนแหละมันก็ทำให้การแข่งขันของผู้ผลิตเหล็กในประเทศเนี่ยอาจจะอาจจะทำได้ลำบากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีการแข่งขันที่ที่รุนแรงมากขึ้น ไอ้ด้วยโครงโครงสร้างแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ปัญหาของของภาพรวมอุตสาหกรรมในประเทศไทย แต่ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยโครงสร้างแบบนี้มันทำให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ ก็ต้องต่อสู้นะครับเราก็เลยจะมีผู้ประกอบการที่อยู่ทางด้านปลายน้ำที่ค่อนข้างจะแข็งแรงมันมันเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่าพอมันโดนแรงกดดันอะไรต่างๆก็ต้องพยายามจะพัฒนาตัวเองนะครับเราจะพบว่า ธุรกิจ อุตสาหกรรมเหล็กทางด้านปลายน้ำของไทยนะครับหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เอาเหล็กไปผลิตเป็นสินค้าอื่นๆเนี่ย เรามีความสามารถที่ค่อนข้างจะดีกว่าประเทศอื่นในอาเซียน ด้วยการที่เราไม่ได้ไม่ได้มีการ อุ้มชูหรือสนับสนุนจากรัฐบาลมากนักเนี่ย เอกชนก็ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็มีความสามารถในการส่งออกนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็น เราอาจจะเป็น net importer ของผลิตภัณฑ์เหล็กนะครับแต่ว่าถ้าดูจากสินค้าที่ทำจากเหล็กแล้วเนี่ยเรากลายเป็น net exporter ก็เหมือนกับว่าเราเอา สินค้าเหล่านี้กลับมาแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็ส่งออกนะครับซึ่งการส่งออกของของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่า มีมากกว่าในประเทศทุกๆประเทศในภูมิภาคอาเซียน ในแง่อนาคตอุตสาหกรรมของของไทยนะครับผมคิดว่าเนื่องจากเรามีความเก่งในเรื่องของอุตสาหกรรมปลายน้ำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องไปพัฒนาเรื่อง การเพิ่มมูลค่าในในในทางด้านปลายน้ำให้ให้ให้มากขึ้น แต่ปัจจุบันนี้เรามีการส่งออกพวกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับพวกรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่ในอนาคตผมคิดยังคิดว่าใน sector ก่อสร้างเองนะครับชิ้นส่วนต่างๆที่เอาไปใช้ใน sector ก่อสร้าง ก็น่าจะมีความเป็นไปได้เยอะเพราะว่าเรามีการพัฒนาที่ค่อนข้างดีกว่านะครับ หรือว่าเครื่องจักรกลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการก่อสร้างเครื่องจักรที่ใช้ในการเกษตร ซึ่งอันนี้ก็จะมีศักยภาพที่ผู้ผลิตที่จะไปต่อเชื่อมกับพวกที่เป็น end user แบบเหล่านี้นะครับแล้วก็ใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานแล้วก็ส่งออกเข้าไปในในภูมิภาคนี้ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นเรื่องที่มีโอกาสแล้วก็ใช้ศักยภาพความสามารถทางด้านปลายน้ำที่เราเก่งอยู่แล้วเนี่ยไปต่อยอดให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น แนวทางที่ที่ทางผู้ประกอบการน่าจะ ลองพิจารณากันนะครับ
ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีอุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำแต่เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนจะพบค่ะว่าอุตสาหกรรมเหล็กของไทยก็ยังคงมีศักยภาพสูงนะคะเนื่องจากเราสามารถผลิตและส่งออกได้เป็นอันดับต้นๆของอาเซียนค่ะโดยมีความได้เปรียบเรื่องคุณภาพเรื่องนี้น่ายินดีและเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยจะต้องรักษาและคงมาตรฐานการผลิตเอาไว้เพื่อเราเติบโตอย่างต่อเนื่องในตลาดอาเซียนค่ะส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามอุตสาหกรรมยานยนต์นะคะนี่ก็เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่ไทยยังครองความเป็นเจ้าตลาดค่ะในฐานะผู้ผลิตและส่งออกเป็นอันดับต้นๆของอาเซียนเราติดตามกันในสัปดาห์หน้าส่วนวันนี้เราจะทิ้งท้ายกันด้วยเคล็ดลับที่น่าสนใจในช่วง เอ อี ซี Tips แล้วกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็พูดถึง การเปิดประชาคมอาเซียนที่มีผลต่ออุตสาหกรรมเหล็กไปแล้วนะครับ อุตสาหกรรมเหล็กถือเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากนะครับ เราพูดถึงเหล็กกันบ่อยเพราะว่าเหล็กเนี่ยแทบจะเป็นวัตถุดิบในทั้งการผลิตสินค้าแล้วก็บริการเกือบจะทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ตัวถัง เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักรนะครับ สลักพันน็อตสกรูขดลวดสปริงนะครับ หรือแม้แต่ภาคบริการอย่างเช่นการก่อสร้างก็ต้องใช้เหล็กนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหล็กเนี่ยเป็นสินค้าซึ่งมีกระบวนการผลิตที่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ต้องลงทุนมาก แล้วก็มีสายพานการผลิตที่ยาว แต่ละขั้นตอนก็สร้างมูลค่าเพิ่มจำนวนมหาศาลนะครับ แล้วก็มีภาคธุรกิจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ แน่นอนว่าประเด็นที่ต้องคำนึงถึงเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็กในอนาคต ก็คือทำยังไงถึงจะทำให้อุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำเป็นอุตสาหกรรมที่สะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานถลุงเหล็ก โรงงานรีดเหล็ก โรงงานหลอมเหล็กนะครับ ที่ปัจจุบันยังไม่มีในประเทศไทย นั่นทำให้ต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการในประเทศไทยสูง เนื่องจากเราเราไม่มีอุตสาหกรรมเหล็กต้นน้ำ แต่หลาย ๆ ฝ่ายเขาบอกว่าเหล็กต้นน้ำเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สกปรก แทนที่ในความเป็นจริงปัจจุบันนี้เทคโนโลยีสามารถผลิตเหล็กต้นน้ำได้ด้วยเทคโนโลยีที่สะอาดแล้วทำยังไงถึงจะทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ อย่างที่สองก็คือมาตรการกีดกันทางการค้า ซึ่งยังคงมีอยู่นะครับแม้แต่ในอาเซียนหรือแม้แต่ในกรณีของประเทศไทยเองนะครับ ทั้งเรื่องมาตรฐานสินค้า การยอมรับสินค้า การใช้นโยบายตอบโต้การทุ่มตลาด anti dumping ก็ยังเป็นเรื่องที่ทำให้การเปิดเสรีการค้าอุตสาหกรรมเหล็กไม่เกิดขึ้นนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือทางรอดสำหรับอุตสาหกรรมเหล็กไทย ในการที่จะออกไปในตลาดประชาคมอาเซียน แล้วก็ในตลาดโลกในอนาคต ผู้ประกอบการคงไม่ได้ไปขายผลิตภัณฑ์เหล็ก หรือเหล็กกล้าอีกต่อไปแล้วแหละ แต่สิ่งจะต้องไปขายคือต้องออกไปในลักษณะครบวงจรที่ขายทั้งสินค้าและบริการที่เป็นส่วนพ่วงไปกับสินค้านั้นด้วยในลักษณะของ business solution นะครับ อย่างเช่น ถ้านักลงทุนต้องการที่จะเปิดโรงโรงงานอาหาร โรงงานน้ำตาล ซึ่งใช้ท่อเหล็ก ซึ่งใช้โครงสร้างเหล็ก ซึ่งใช้โกดังเหล็ก ผู้ผลิตเหล็กในประเทศไทยและเหล็กกล้าในประเทศไทยคงไม่ใช่ขายแค่เหล็กให้เขา แต่ไปสร้างโรงงานให้เขาตั้งแต่ออกแบบ ตั้งแต่ก่อสร้างจนถึงเริ่มต้นการ operate ให้เขา ถ้าคุณสามารถขายสินค้าได้ครบวงจรแบบนี้ แน่นอนว่ามูลค่าเพิ่มจากการขายบริการที่ควบคู่ไปกับสินค้าคือเหล็กและเหล็กกล้า จะทำให้คุณมีความสามารถหรือมีทางด้านแข่งขัน ในอุตสาหกรรมเหล็กเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียนได้อย่างแน่นอนครับ และนี่ก็คือเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหล็กในประชาคมอาเซียนครับ
Beautiful อาเซียน เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวที่นุ่มนวลดุจแพรไหมไปกับการบินไทย ในงานรักคุณเท่าฟ้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบกับบัตรโดยสารราคาพิเศษสำหรับการบินภายในประเทศ ในแถบภูมิภาคอาเซียน และอีกหลายเส้นทางการบินทั่วโลก ร่วมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี Royal Orchid Plus โดยรับโบนัสไมล์และใช้ไมล์สะสมแลกบัตรโดยสารในอัตราพิเศษ ลุ้นรับรางวัล และสิทธิประโยชน์มากมายภายในงาน ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ ณ แฟชั่นฮอลล์ ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอน นุ่มนวลดุจแพรไหม ไปกับการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า